วัวตังเติมไปแล้วเว้ยเฮ้ยตื่นไอ้สัตว์ไปเร็วมึงไปทำหน้าที่บ้างดิ โอ้โห แม่งเอ้ย เหลือเชื่อเลยว่ะ เฮ้ย บ้าน่ะอีก10 ใบ เอาแล้วเอาแล้วไม่ผ่ามา5 ครั้งครั้งนี้ผ่าตอนนี้ลิฟต์แม่งพาผมดิ่งดำดิ่งลงแบบตอนนี้ลงชั้นบรรยากาศแล้ว โอ้ก็สวยอากาศกูยังไม่ทันไปถึงไอ้นี่เลยอะ ไม่ให้ด้วงสักตัวเลยเหรอเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับช่องนักลาดไลท์และวันนี้นะครับคุณอยู่ในเกม Summoners War Sky Arena นะครับผมโอ้โหซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านเนี่ยมาระเบิดเรียกได้ว่าระเบิดคลังแสงนะครับผมเพราะว่าตัวใหม่เนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนั่นก็คือเจ้าด้วงสรุปง่ายๆแล้วคือด้วงแดงนะครับเก่งตรงที่ว่ามีกันตายกันทะลุ def อารมณ์แบบว่า ทิมทะลุ def มาซอนย่าคาซันด้าอะไรเงี้ยทิมทะลุ def ไม่ตายมันจะใส่เกราะให้อมตะหนึ่งทีต่อมานะครับผมก็ตัวนี้แค่ยืนก็เก่งแล้วนะครับทำให้ทุกคนในทีมเนี่ยถึกสูงสุดถึง 35% นะครับทำตามค่า def ของเรานะครับข้อเสียเดียวก็คือถ้าโดนเปิดเกราะก็จะรู้สึกว่านุ่มแบบนุ่มมากๆนุ่มยุ่ยนะครับผมแล้วตัวสุดท้ายธาตุลมเข้าไปชนกับเมงูมิซึ่งตัวนี้มันบอกว่าครอบหมู่ใช่ไหมครอบหมู่แล้วก็ตัวเองรับ damage แต่เมงูมิอ่ะมันเป็นครอบหมู่เหมือนกันเพราะว่าอมตะหมดแต่ว่าได้ดาบด้วยแล้วไม่ต้องมีใครรับ damage ไงอ่ะก็ตามนี้นะครับวันนี้ก็เลยเดี๋ยวผมจะมาเปิดด้วงนะครับทั้งหมดก็ มีสกอร์อยู่ 1,300 1,400 นะครับผมแล้วก็ตัวมีตัวนี้500นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีกีด10ฟรี1อีกยังไงวันนี้ได้ดู 2,000 กว่าใบแน่นอนนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนโอเคงั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์นะครับง่ายๆไม่ต้องมีต้นทุนเลยแค่นี้ผมก็ได้กำลังใจจนถึงขีดสุดเลยครับแล้วก็ช่วยดัน engagement ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับเอาแค่2ตัวมาก่อนก็คือไฟกับน้ำหลังจากนั้นเราไปข้ามปีตัวนี้11 ปีเดือดๆโอเคงั้นลุยเลยครับผม let's go ห้ามกอตรงนี้ห้ามกดกอเด็ดขาดคือสูตรถ้าคุณกดกอเมื่อไหร่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงนี้ เฮ้ยแนวไหนนะไอ้ของดีอยู่แนวไหนนะ เอาละครับผมก็ขออนุญาตแล้วกันเลยครับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วนี่ครับยังไงขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะฮะที่แวะก็มารับชมเนาะ กูว่ามันแปลกมากเลยอะ เฮ้ยกระตุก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 จัดกระตุกจัดจัดกระตุกจัดจัด แม่จู ฮะ อะไรอะ ออกเข้าใหม่ก่อนเลยแล้วกันนั้น เอาละยุ่งละที่นี่ยุ่งแล้ว ยุ่งเลยน้อง ไปครับ ใครไม่กดข้ามก็ช้าเกิน หาซื้อกันได้ครับผมเซราตูมืดนะครับผมแล้วก็เหล่าบรรดาตุ๊กตาที่น่ารักนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์คแสงล่มไฟแล้วก็ฮาร์คไฟนะครับตัวนี้ซื้อ3ตัวนะครับใครสนใจก็ไปเจอกันได้นะครับที่คอมทัวสโตนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาหน่อยเว้ยเฮ้ยช่วยกูหน่อยเฮ้ยทำมาหาแดกหน่อยไอ้เหี้ย เออ พาหน่อยไอ้สัตว์ วัวตังเติมไปแล้วเว้ยเฮ้ยตื่นไอ้สัตว์ไปเร็วมึงไปทำหน้าที่บ้างดิ โอ้โห แม่งเอ้ย เหลือเชื่อเลยว่ะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยน้อง เฮ้ย200 ใบเลยน้อง เฮ้ยตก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 มากตกมากตกมากสายฟ้ากระตุกไม่เป็นเส้นเลยตอนเนี้ย กระตุกไม่เป็นเส้นเลย มาหนึ่งไปครับ มา เอาแล้ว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 เข้าข้อเข้าข้อ ถึงคิวกูแล้วเหรอ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้วเมื่อกี้มันหลับแม่เอ้ย ดีอ๋ออะไรนะอ๋ออันนี้บอกเดี๋ยวรอทำตอนแสงมืดรอก่อนเดี๋ยวให้เหล่าบรรดาพวกฮาร์กพวกอะไรมันลำโชว์ไปก่อนครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ต่อเนื่อง เอาแล้ว หนักอยู่นะ ฮึบ เริ่มมาดีเริ่มมาดี เฮ้ยเอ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 ้ย แรงอันนี้แรงมาก เอาอ้าวสุดยอดน้องชายขอตัวได้เล่นหน่อยก็ดีนะ สุดยอดอะไรกูเห็นกระตุกทุกอันเลยอะ เอาแล้วทำไมมันกระตุกทุกอันเลยอะเดี๋ยวนี้มันไม่มีแบบไม่กระตุกแล้วหรอเฮ้ยเอางงว่ะ เฮ้ยแล้วมันกระตุกอะไรของมันวะ เออเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วคือทำไมมันกระตุกหมดเลยว่าคอมผมกากเหรอหรืออะไร ไอ้น้อง ของโคตรดีแต่มีแร่วะดิ โอ้โห ไปต่อ มาสองมาสองละมาสอง อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดหวังเราไม่ได้เปิดแสงสีม่วงทุกคนลุ้นๆกันลุ้นๆกัน เกมมันล่อเหรอ โห เฮ้ยถือว่าด้วงมันจะ ให้โจทย์ยากเกินไปหรอ ไอ้น้องพี่ให้โจทย์ยากเกินไปหรอพี่ถามแค่นี้ อินคาน้ำมันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ น่าจะไปเล่นสงกรานต์กันหมดหรือเปล่า แต่มันมีไม้เห็นมันปะปายมีไม้เห็นมันปะปายเอาว่ะคุณนักราชรอแสงมืด GC ได้เลยครับอีก 1,700 ใบครับพี่รอแป๊บนึง ของแบบนี้เขารู้กัน เอ้ยต่อสู้มาทั้งปีเว้ย ไอ้ฟุกมันจะแพ้กระดานทั้งปีเลยเหรอ เฮ้ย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 สามรอบไม่ได้แบบนี้ กูว่าแม่งต้องมีแสงมืดสัก2ใบเลยเว้ย อุ้ยแสงมืดแบบสปาวแบบนี้ว่ะ โอเคพอก่อนพอก่อน <laughs> พอก่อนพอก่อน น้ำสัก10 ใบน้ำสัก10 ใบ เฮ้ย บ้าน่ะอีก10 ใบ เอาแล้วเอาแล้วไม่ผ่ามา5 ครั้งครั้งนี้ผ่า หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเจี๊ยบเลยว่ะ โห เฮ้ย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  เฮ้ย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  แปลกๆละ กูนอนห่มผ้านอนห่มผ้าทั้งวันเปิดแอร์ไม่พูดคุยกับใครมาแล้ว5 ดาว นอนห่มผ้าทั้งวันเปิดแอร์ไม่พูดคุยกับใครอ่ะ คุมโปงอ่ะแค่นั้นแหละ นับสี่เฮ้ยผมขอร่วมด้วยช่วยกันถ้ามันออกมาทุกคนนับให้หน่อย เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาเลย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  เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ เฮ้ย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  ปิ่มมากตอนนี้ปิ่มรูมากปิ่มรูพร้อมพุ่ง พร้อมพุ่งพร้อมฟุ้งกระจาย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย โหไปแล้ววะกลิ่นแม่งไปแล้ววะ เฮ้ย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  นินจานี่กูดองไว้เยอะมากแล้วนะมันจะมาหรือเปล่าไอแสงมืดอะไรน่ะ ดองไว้คืออัพได้ประมาณ3รอบอะ ปีกไม่ต้องครับผมปีกมันเป็นเรื่องของเด็กๆครับผู้ใหญ่ไม่ใช้ปีกเนาะ ปีกไม่ต้องปีกไม่ต้องครับรุ่นใหญ่ไม่มีปีกเนาะรุ่นใหญ่ไม่ใช้ปีกกัน <laughs> โซนแสงมืดจะมาหนัก ถ้าส่งเนี้ย คือแล้วแต่จะจินตนาการเลยอะ สมองเราแม่งจินตนาการได้108,900เฮ้ยไอดีกูยังไม่เติบโตแม้แต่นิดนึงเลยนะเว้ย ไอดีน้องฟุกยังไม่ขยับแม้แต่นิดเดียวอะ นิดเดียวก็ไม่ได้ขยับเลยอะตอนเนี้ยเชียกูว่าแปลกๆละ ฟุกงงมากๆเลยตอนนี้ คนอื่นเปิดได้กันไหมครับ เป้งแน่รอบนี้ อ๋อได้เนาะได้โอเคได้กันได้กัน หรือว่าของผมมันยังไม่โหลดแพทโหลดอะไรเปล่าวะ ตัวเกมมันยังแบบไม่เข้ามาหรือเปล่าวะ ผมไปนั่งทับสายอะไรตรงไหนมันอั้นหรือเปล่าวะ ฮะ ผมไม่นั่งทับนั่งอะไรมันมีปัญหาปะ โอ้ชัดเลยวะทริปญี่ปุ่นกู โอ้โหทริปญี่ปุ่นกูไปแล้ว โอ้โห กี่ร้อยใบแล้วเนี่ย ตอนนี้ลิฟต์แม่งพาผมดิ่งดำดิ่งลงแบบตอนนี้ลงชั้นบรรยากาศละ โอ้ก็สวยอากาศกูยังไม่ทันไปถึงไอ้นี่เลยอะ ไม่ให้ด้วงสักตัวเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ เอาดีๆรีเกมไม่ช่วยแล้วตอนนี้ต้องลบแล้วเหรอต้องลบเกมแล้วเหรออุ้ยทำไมดวงผมมันเป็นอย่างนี้สาหัสจังเลยอะ ไอ้น้อง ไอดีผมมันไปทำอะไรอุ้ย5 ดาวโอ้ไม่ใช่ไอดีผมมันไปทำอะไรผิดหรือเปล่าครับ ปีกต้องเข้าแล้ว โอ้โห ลองเอาติ๊กเลดออกดิ เผื่อแม่งบั๊กอยู่ที่ติ๊กเลดปะ กูรู้แล้ว เอาละน้องๆก็ฉีกลูกตาดูแล้วกันมาแล้วครับด้วงตัวแรก ไม่ปีกเว้ย ไม่ปีกไม่ปีกรุ่นใหญ่ไม่ใช้ปีกครับ บินได้ด้วยตัวเอง ฮึบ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 จับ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  มานะนินจาก็เตรียมตัวไว้เรียบร้อยรออัพอย่างเดียว เชย เดี๋ยวนะคืออะไรนะคือ ย้ายแนวดีกว่าป่าวว่าคนอื่นมันเปิดพร้อมกันหลายคนหรือเปล่าโหแต่ตั้งแต่เข้าแนว12มาผมยังไม่ได้เลยปะ โห เชี่ย มันอั้นนะดิ อั้นจนขี้พุ่งอ่ะถ้าเป็น ไอ้นี่ก็คือแบบ ปิ่มสัสๆขำก็คือพุ่งเลยอ่ะ เห็นไหม ว่าละ ชัดเลยวะ ใส่บอกลมมาละ ยังไม่มีตัวน้ำใหม่ยังไม่มีตัวอะไรใหม่ในไอดีของเราเลยนะแม่ตัวเดียวนะ ไอดีเรายังอยู่กับที่เลยนะเอ็นดูกูหน่อยเว้ยเฮ้ย กูเล่นมา2 ซีซั่นแล้วตัวแบบนี้เลย2 ซีซั่นแล้วกูไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ยกูเอือนจัดๆแล้วอะเขาเล่นไอ้อ้วนน้ำจนโดน nerf เลยไอ้เหี้ย แม่งกูยังไม่ได้เลยเนี่ยพี่ชาย ขอโทษครับที่หยาบ โอ้โห เฮ้ยแต่ว่า110แม่งดูดีกว่านะ ดูมันโป๊ะปะเป๊ะโป๊ะเดียโป๊ะโป๊ะปึ๊กปักเดีย เฮ้ย110มันของดีว่ะ เฮ้ยอันนี้ได้ละอันนี้ได้ละอันนี้ได้ละตัวอะไรแค่นั้นเอง สิวไฟวู้ ไอ้นี่กระตุกเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ ตัวไหนกระตุก8 ดาวกระตุก2 ดาว อันนี้ดูแบบไฟมันเยอะๆกูนึกว่า5 ดาวละ กูเจ้า จะกินด้วง แม่งเอ้ย 2,000 กว่าใบไม่เกินจริงว่ะ ไม่เกินจริงว่ะ เอาละ แล้วกูมีสกอร์แสงมืดแค่30ใบมันจะไปลุ้นอะไรวะ 2,000 กว่าใบเนี่ยยังเงียบเลยอะ เฮ้ย โอ้ my god โอ้ baby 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 oh come on โอ้ come on baby ตอนนี้แนวเหี้ยอะไรก็ไม่ช่วยแล้ว เปลี่ยนแท่นจาน เฮ้ย ตุกนะ เอ้ามาแล้วดีเค อยากได้พอดีปั้นไว้สัก7ตัว ป้าน1สวนเลือด1คุมนู่นคุมนี่ใส่ผนึกอีกสัก1ใส่แม่งทุกรูนอะเอาไว้แบบไอเนี้ย เรียกว่าอะไรอะ ไม่ใช่แบบเคาน์เตอร์พริกนะซอสพริก เอ้ยโห เอ้ยมีคนนับให้น่ารักมากเลยครับผมเองก็จำไม่ได้หรอกนะว่ากี่ตัว ขอบคุณครับขอบคุณครับชื่นใจชื่นใจ เอาละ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 ดูเงาดูเงา สาวน้อยปืนกล ไปกันต่อ ไปดูดีอยู่นะ ไปต่อ เฮ้ย ฮัดรอ844ใบ ต้องมาบ้างสิวะ ไหนอะไอ้อ้วนด้วงอะไรอะ อย่าเพิ่งถอดใจครับพี่ๆวาคิลลี่ที่เราหามา นับปี หลังจากเราได้มามันก็มาซ้ำ2-3ตัวโอเคผมว่าผมอยู่ในจุดที่แม่ง ไอ้นี่ละ รับได้ละ เดินทางมาถึงจุดที่ผมรับได้เองแล้ว เฮ้ยลืมติ๊กเลทหรอไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวพี่จัดการตรงนี้ก่อน ก็เปิดจนเหลือ0ใบอะ ผมเห็นพี่แซนเขาใช้ใบพวกนี้เขาจะใช้ในกรณีอะไรรู้ไหม เอาน้ำนี่แหละไม่ซ้ำเยอะมากสักตัว มันอ้วนน้ำได้ กระเป๋าได้หมดอะเมื่อออกมาเถอะท่าน้ำอะ แท่นหิมะ เฮ้ยเอาแล้ว ผมว่าแชทแม่งลุมแช่งผมแน่เลยมันก็เลยออกมาเป็นทรงนี้ พี่ไม่สนิทใจอะดิพี่ไม่อวยพรผมอะ เอาแล้ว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  ถือว่ายังดี